ภารกิจแรกของการ เปิดเทอมของ เทอมหนึ่งของป .หนึ่ง นะคะ ก็คือการสอนนักเรียนผู้ชายนะคะ ผูกรองเท้านั่นเอง เพราะว่านักเรียน เพิ่งขึ้นมาจากชั้นอนุบาลเขาจะไม่ใช้รองเท้าที่มีสายนะคะ น้องก็เลยไม่คุ้นชินกับการต้องผูกสายรองเท้า เพราะฉะนั้นจะเป็นปัญหาในวันแรกตลอดนะคะ ทุกเทอมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นภารกิจของครูป .หนึ่ง ก็คือต้องสอนน้องผูกรองเท้านะคะ ว่าการผูกรองเท้าต้องผูกยังไงนะคะ ไม่งั้นน้องก็จะมีความลำบากก็คือผู้ปกครองผูกไว้ให้ยังไง น้องก็จะต้องผูกไว้เหมือนเดิม พอมัน คลายปมนะคะ น้องก็จะลำบากในการใส่รองเท้านะคะ นี่ก็คือภารกิจแรกของเช้านี้นะคะต้อนรับ วันเปิดเทอมนะคะก็คือ รองเท้า โดนผูก ปมมานะคะ แล้วก็แกะไม่ออกน้องก็เลยใส่ไม่ได้นะคะ ครูป .หนึ่ง ก็เลยต้องมาแก้ปัญหาแล้วก็สอนน้องนะคะ